ที่วัดเตชวนาราม ตำบลหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ณฟิกพุทธาคมสายสร้างลูกศิษย์สายสร้างจากจังหวัดนครสวรรค์ ผู้มีความเคารพศรัทธาในครูบาโชคชัย ได้ร่วมกันทำพิธีปลุกเสกเดี่ยวขุนแผนพรายกุมารเจ็ดนางฟ้า เพื่อหารายได้พัฒนากุฏิสงฆ์วัดเชตวนาราม ที่ใช้การมานานและมีสภาพทรุดโทรม รวมทั้งนำไปมอบเป็นสาธารณกุศลต่างๆ โดยเฉพาะการดูแลช่วยเหลือสถานศึกษาทั้งในจังหวัดกำแพงเพชรและต่างจังหวัด ครูบาโชคชัยจึงอนุญาตให้บรรดาลูกศิษย์สายสร้าง ให้จัดสร้างวัตถุมงคลหลากหลายรุ่น ซึ่งการสร้างพระผงขุนแผนพรายกุมารเจ็ดนางฟ้าครั้งนี้ ได้รวบรวมมวลสารที่เป็นเนื้อว่าน ผสมผงพุทธคุณ ผงพรายต่างๆ มาสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ โดยมีครูบาโชคชัยได้เมตตาปลุกเสกเดี่ยวในคืนมาฆบูชา สิบห้า ค่ำเดือนสาม โดยมีบรรดาศิษยานุศิษย์ร่วมในพิธีจำนวนมาก